After all, only women were dying. After all, only women were.
เดือนมีนาคมเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน วงการดนตรีตะวันตกเคยสั่นสะเทือนเมื่อ Bikini Kill และ Huggy Bear สองวงพังเพื่อผู้หญิงโด่งดังขึ้นจากแนวดนตรีก้าวร้าว และเนื้อเพลงเรียกร้องความเสมอภาคทางเพศแบบที่ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนเคยทำมาก่อน จุดกระแสที่เรียกว่า Riot Girl ในอังกฤษ และสร้างแนวทางให้ศิลปินรุ่นหลังเช่นวงรัสเซีย Pussy Riot ใช้เพลงเป็นกระบอกเสียงต่อสู้เพื่อสิทธิสตรี ในขณะที่วงการเพลงกระแสหลักตื่นตัวเรื่องผู้หญิงและเพศที่สามมากขึ้น โดยเพลงป๊อปของมาดอนน่าและเลดี้กาก้าไปจนถึงแนวร็อกที่มีเนื้อหาโจมตีผู้ชายเช่นอลานิส มอริเซส นี่คือส่วนหนึ่งของเพลงเพื่อผู้หญิงที่มักถูกมองว่าก้าวร้าวเมื่อนำเสนอ แต่ก็ทำให้เกิดพื้นที่ใหม่ ซึ่งผู้หญิงในอดีตไม่เคยได้มีบทบาทถ่ายทอดออกมาด้วยตัวเอง
เพียงแต่ว่าผู้หญิงอาจจะแสดงออกคนละอย่างกับผู้ชาย นะคะ อาจจะ เหมือนกับพูดง่ายๆเวลาพี่เขียนเพลงให้ผู้หญิงร้อง สมมตินะคะสมมติเขียนให้คนอื่นร้อง ถ้าเขียนเพลงให้พี่ตู่นันทิดา หรือว่าพี่ตุ๊กวิยดาเนี่ย ภาษาที่ใช้ก็จะเป็นภาษาผู้หญิง มากกว่าเวลาเขียนให้พี่หนุ่ยอำพล หรือพี่ตั้มสมประสงค์เนี้ยนึกออกใช่ไหมคะเขียนให้ไมโครนูโวก็ ก็เป็นอีกภาษาหนึ่งที่ผู้ชายจะพูด แต่เวลาเขียนให้ผู้หญิงร้อง อย่างของก็จะเป็นภาษาที่สวยๆมากกว่า
Pieces and finally recognizing what had happened to them.
ข้อจำกัดในวิถีชีวิตที่ไม่เอื้อให้ศึกษาและทำงานได้อย่างเต็มที่ทำให้ผู้หญิงที่ทำงานเบื้องหลังในวงการดนตรีมีน้อย โดยสมาคมโปรดิวเซอร์อังกฤษเผยว่ามีสมาชิกผู้หญิงอยู่น้อยกว่าร้อยละสี่ ส่วนสถาบันการศึกษามีผู้หญิงเลือกเรียนสาขาเทคนิคดนตรีเพียงร้อยละหกและไม่เพิ่มขึ้นเลยตลอด สาม ปีมานี้
Are teaching the other people like on the set as we shoot.
ขณะที่ เพลงสะท้อนปัญหาผู้ หญิง มักสวนทางกับ เนื้อหากระแส
And so all these women, like
หลักในตลาดยิ่งทำให้ ขายได้ยาก
both in New York and San Francisco where I've shot, are like people to form a band, and we just did.
ใน ตะวันตกบทเพลงเหล่า นี้จึงมักอยู่ในกลุ่มนักดนตรีอิสระ
And a month later, we were playing our first show at, at, at a, at a Riot Grrrl
ที่เริ่มมีวง นักร้องหญิงให้ เห็นมากขึ้น ส่วนตลาดเพลงไทยนั้นยังหาได้ยาก
event.
ผมว่ายังไม่มีนะครับยังไม่มีถ้าเกิดเรียกเรียกว่าพูดถึงประชาธิปไตยหรือว่าพูดถึงพูดถึงการทำร้ายผู้หญิงอะไรเงี้ยครับผมว่าก็คงจะยังไม่มีที่มีเป็นผู้หญิงออกมาพูดนะครับแต่ว่าอย่างอย่างอย่างเพลงที่สะท้อนสังคมอย่างเช่นของ คาราบาวอย่างเงี้ยก็มีเพลงที่เรียกเรียกร้องสิทธิให้ผู้หญิงอยู่อะไรเงี้ยผมว่ามันก็มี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 บ้างเล็กน้อยแต่อาจจะยังไม่มีใครที่เป็นผู้หญิงลุกขึ้นมาชัดเจนว่าฉันเป็นแบบนี้และฉันร้องเพลงแบบนี้ทั้งอัลบั้มอะไรเงี้ยครับ
มันเป็นโจทย์ที่ตั้งขึ้นของทีมทำเพลงมันไม่ไม่ได้ออกมาจากเนื้อในที่แท้จริงของของคนทำงานมัน มันจึงค่อนข้างน้อยเราเราจะเห็นได้น้อยเพราะผมว่า เมืองไทยมันไม่มี ที่ทางที่จะให้เพลงพวกนี้ออกอะครับถ้าถ้าไม่ไม่ออกมาจากค่ายเทป คุณจะไป หาที่ไหนเล่นอะเล่นเพลงอย่างนี้สื่อที่ไหนจะออกวิทยุไม่มีหรอกมันจึงจึงน้อยไปโดยธรรมชาติของมัน
หลังจากกระแส Riot Girl เกิดขึ้นในอังกฤษเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ส่งผลให้วงการเพลงเกิดการเปลี่ยนแปลงตามมา เช่นการแจ้งเกิดของเบธดิโต ศิลปินสาวเจ้าเนื้อที่เปิดเผยว่ามีรสนิยมเลสเบี้ยน ไปจนถึงเทศกาล Lady Fest ที่รวบรวมดนตรีภาพยนตร์และงานศิลปะโดยผู้หญิง แม้ยังไม่อาจขึ้นมาเป็นความนิยมกระแสหลักได้ แต่ก็เป็นการเติบโตที่อาจสร้างความหลากหลายต่อวงการเพลงมากขึ้น